สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาทำ ต้มข่าฟองเต้าหู้นะคะ เป็นต้มข่าแบบที่เราจะไม่ใส่เนื้อสัตว์นะคะ ส่วนผสมก็จะมีเห็ด ฟองเต้าหู้นะคะ เป็นฟองเต้าหู้แข็ง แล้วก็เราแช่น้ำไว้ให้นิ่ม กะหล่ำปี ต้นหอมผักชีสำหรับโรยหน้า มะเขือเทศ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็หอมแดงค่ะ เราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนการทำนะคะนำกระทะขึ้นตั้งไฟนะคะ ใส่กะทิลงไปนะคะ พอเดือดนะคะ เติมน้ำเปล่าอีก อยู่ที่เราชอบข้นหรือว่าใสนะคะ รอให้น้ำเดือดอีกสักนิดนึงค่ะ พอเดือดนะคะ ก็ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็หอมแดงลงไปนะคะ รอให้ กลิ่นสมุนไพรออกมานิดนึงก่อนนะคะ ตอนนี้ลดไฟลงนิดนึงได้นะคะ พอได้กลิ่นหอมของเครื่องเทศที่ใส่ลงไปแล้วนะคะ ใส่ฟองเต้าหู้ลงไปค่ะ รอให้ฟองเต้าหู้นิ่มนิดนึงค่ะ เคี่ยวฟองเต้าหู้พอนิ่มสักนิดนึงแล้วนะคะ ก็ใส่ มะเขือเทศลงไปค่ะ เคี่ยวต่ออีกสักนิดนึงนะคะ ให้มะเขือเทศออกรสชาติก่อนนะคะ ก็ใส่ผงปรุงรสนะคะ ตามด้วยน้ำปลาค่ะ คนให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ ในส่วนของปรุงรสเราจะใส่แค่นี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปปรุงนอกด้านนอกชามค่ะ คือจะบีบมะนาวหรือเพิ่มความเค็มด้านนอกนะคะ ความหวานจะได้จากผักกับกะทิอยู่แล้วนะคะ หลังจากที่เราปรุงรสไปแล้วนะคะ ก็จะใส่กะหล่ำปีลงไปนะคะ ใส่กะหล่ำปีลงไปนะคะ บ้านเราจะกินที่กะหล่ำปลีสุกแล้วก็นิ่มนิดนึงนะคะ ถ้าใครชอบกรอบๆก็คือเอาแค่เดือดก็เอาขึ้นได้เลยค่ะ ใส่กะหล่ำปลีแล้วนะคะ ตามด้วยเห็ดนะคะ คนให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ เดี๋ยวพอผักยุบ พอนั่นผักก็จะยุบลงไปนะคะ ก็จะเหลือแค่นิดเดียว หลังจากที่ผักของเรานิ่มดีตามที่เราชอบแล้วนะคะ แล้วก็เดือดทั่วกันแล้ว ก็ปิดไฟค่ะ พร้อมจัดเสิร์ฟได้เลยนะคะ การจัดเสิร์ฟนะคะ เราจะใส่น้ำปลานิดหน่อยก่อนนะคะ ลงไปในก้นถ้วยนะคะ แล้วก็บีบมะนาวลงไปค่ะ ปรุงรสตามที่เราชอบก่อนนะคะ ใครจะใส่พริกก็ใส่ไปตอนนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็ ตักต้มข่าของเรานะคะ ใส่ไปค่ะ ใส่น้ำลงไปก่อนก็ได้นะคะ คนให้ ส่วนผสมเข้ากันก่อน แล้วก็ตักส่วนอื่นๆลงไปเลยค่ะ
ไม่เอาอันนี้
นี่นะคะ โรยหน้าด้วย ต้นหอมผักชีค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของป้าน้ำนะคะ